กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมอยู่ผมนะฮะ ไคจูนะฮะ tier list ก็มาแล้ว store ญี่ปุ่นสำหรับคิตตี้หามาให้นะครับผมต้องขอบคุณน้องคิตตี้ด้วยนะฮะก็เป็น tier list ที่ตรงๆที่เราวิเคราะห์กันไว้อะเนาะ ก่อนจะไปเล่นก่อนจะไปดู tier list นะฮะใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยมีทุกเกมนะฮะไม่ว่าจะเป็นวุฒลิเวฟเซโลคาบา PUBG Free Fire RoV Mission ทุกวันของใครจะเรียกเชนแพ็กอีกเยอะแยะมากมายนะไปดูที่เพจเรานะไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้ฝากด้วยดากอนลาจ้ารับเติมทุกแพ็คเลยนะ ยิ่งเติมยิ่งถูกนะสำหรับแพ็คต่างๆของดากอนลาจ้านะฮะปลอดภัย 100% แน่นอนนะเพียงแค่เติมแพ็คไหนหรือจะอยากเก่งก็ Battle Pass รายเดือนนะฮะ แล้วก็ หาเซิร์ฟดีๆอยู่ก็เป็น top เซิร์ฟได้นะฮะเติมนิดๆหน่อยๆก็เก่งแล้วสำหรับดากอนลาจ้ากิจกรรมเยอะภาษาไทยด้วยนะฮะ ฝากไปด้วยสำหรับดากอนลาจ้านะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม ลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะ ส่วน tier list ที่เราดูกันเนาะวิเคราะห์กัน PC ตัวนี้ยังโหลดไม่ได้นะครับ แต่มือถือเปิดตั้งแต่ 2:30 นแล้วไม่ว่าจะ Android หรือ iOS แต่ PC ใน Steam โหลดไม่ได้นะครับ มูมูโหลดได้ก็จริงแต่ว่าเข้าไม่ได้นะ โดนบล็อก มาพูดถึงตัวละครดีกว่าที่ผมนั่งถามน้องๆใน stream ตั้งแต่เช้านะฮะ ไคจูเราเลือกเองก็ได้ ถ้าจะรีหาจริงๆก็รีหา ไอหัวเหลืองหรือหัวหน้าหน่วยหัวชมพูแล้วก็เอาอาวุธมันมานะฮะ พอได้อาวุธมันมาแล้วก็เลือก ตัวไคจูเลยอันนี้จะเป็น ตัวที่เก่งมากเนาะส่วนน้องลินนะหัว ผมดำผู้หญิงนี่ก็ได้นะครับได้ถ้าไม่เอา พวกนี้นะหัวเหลืองนี่ก็ได้นะสองอัน แล้วก็ตัวแจกนะฮะ4 ดาว ตัวแจก4 ดาวเอาไว้ใช้ พอถามโก้แล้วว่า แปลให้หน่อยเพราะพี่เข้าเกมไม่ได้ โก้แปลว่า buff speed เร่งเกจให้1ตัวนะฮะ เดี๋ยวใครเล่นได้ตัวแจกมันจะรู้เลยว่าตัวแจกตัวไหน4 ดาวเนาะ ส่วนถ้าเป็นผมนะที่ถามผมว่าพี่ครับควรรีตัวไหน ผมบอกเลยว่าซ้ายขวา ไอหัวทองกับไอหัวหน้าหน่วยหัวชมพูนะฮะ แล้วเอาอาวุธมันมาให้ได้ หนึ่งตัวนะครับ ซ้ายหรือขวาก็ได้ แล้วไอ้ไคจูอะยังไงเราก็เลือกได้เพราะตู้มันจะมีให้เลือกนะ เราก็เลือกตัวนี้มา แค่นั้นเองนะครับ ก็เป็น tier list ที่ ของญี่ปุ่นนะเนาะก็เป็นเว็บที่เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปด้วยนะก็ เอาไป ดูกันแล้วกันแล้วก็ เนี่ยมันจะมีบอกของมันอยู่นะแล้วก็แปลภาษาเอาแล้วกันนะฮะ เอาไว้ใช้ นี่อย่างเช่น ตัวนี้นะอิจิกาวะนะฮะ สร้างสถานะน้ำแข็งใช่ไหมให้กับศัตรูโจมตีศัตรูสถานะน้ำแข็ง สร้างความเสียหายเพิ่มเติม ถ้าแช่แข็งก็คือ damage เพิ่มขึ้นน่ะ อันนี้ เขาบอกเลยว่าฮิต reroll มากนะฮะสัตว์ร้ายตัวเล็กที่มี HP 50% หรือน้อยกว่าทักษะโจมตี ให้ buff ทรงพลังแก่ตัวเองนะฮะก็ buff ตัวมันเองเลย และจิตวิญญาณการต่อสู้โจมตีหรือได้รับความเสียหายเพิ่ม เพื่อเพิ่มพลัง อันนี้ก็อาจจะ แปลเพี้ยนๆไปแปลในเกมเอาแล้วกันเนาะ หมิงไห่นะครับคือ ท่าพิเศษโจมตีแบบกระจายนะฮะก็เหมือนหมู่เลยเกจการเคลื่อนไหวพิเศษเร่งความเร็วนะฮะ 50%หรือน้อยกว่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 50 ก็เหมือนพวกพลังโจมตีที่speed น้อยกว่าเราหรืออะไรเงี้ยจะเพิ่มอีก 50 เนาะ ส่วนตัวนี้ก็ เพิ่มพลังโจมตีด้วย HP 80% หรือสูงกว่าเพิ่มพลัง ขนาดใหญ่ อันนี้ก็มอบโล่นะพันธมิตรทั้งหมดไอ้ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะตัวนี้ประมาทไม่ได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวน้องๆก็ไปแปลแล้วโหลดเอานะ ตอนนี้ tier list อย่างจริงจังเลยครับของ เว็บญี่ปุ่นนี่ไม่แพ้ชาติใดในโลกเนาะ ก็ตามนี้นะครับน้องๆก็ เอาไปวิเคราะห์เดี๋ยวรอเกมเปิดเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะ เปลี่ยนตามสถานการณ์เรื่อยๆครับไม่ต้องห่วงนะพวก tier พวกนี้เนาะ ก็เอาไปเล่นกันนะ ขอให้โชคดีฮะ รีอย่างมีสติอย่าโวยวายเลยประมาณนั้น ก็ รียังไงก็น่าจะน้องๆเขาบอกว่า logout ข้างหน้าเนาะหรือในตั้งค่ามันจะมี ขีด3ขีดแล้วก็กด delete รีได้เลยครับ ง่ายๆนะฮะ ก็ประมาณนี้มาบอก tier list คร่าวๆสำหรับการอัปเดตของไคจูเนาะส่วน PC ก็ รอต่อไปตอนนี้ยังไม่โหลดเลยครับเที่ยงกว่าแล้วนะฮะ ใน Steam นะฮะได้แต่มือถืออย่างเดียวตอนนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม